สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือหนังสือเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC หนังสือเสียงของเดือนนี้จนถึงเดือนกันยายนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดีและวันนี้เป็น EP สอง นั่นคือการเตรียมร่างกาย ทุกท่านครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ เราได้มีการเตรียมทางด้านของจิตใจเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ จิตใจเป็นสิ่งที่อยู่ภายในซึ่งบางครั้งเรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสหรือจับต้องได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกนะฮะเป็นรูปลักษณ์ที่ทำให้ผู้คนนั้นได้เห็น มีคำพูดเป็นภาษาอังกฤษที่เราได้ยินในวงการนะฮะนักขายมานานแล้วนั่นคือ first impression การประทับใจแรกเนี่ยสามารถสร้างได้นะฮะการเตรียมร่างกายก็ถือว่าทำให้ร่างกายของเราบุคลิกของเรานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คน การที่เราจะเป็นนักพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักพูดมืออาชีพวิทยากรครูโค้ชไลฟ์โค้ชหรือเป็นนักขายนักขยายนักบริหารผู้นำนะฮะหรือแม้กระทั่งคนปกติธรรมดาทั่วๆไป การที่เรามีเทคนิคของการเป็นนักพูดนักสื่อสารเนี่ยแน่นอนฮะคนเหล่านี้ย่อมมีเสน่ห์นะเคยไปติดต่องานมากมายทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยพอเราเห็นใครสักคนที่เป็นประชาสัมพันธ์นะฮะแม้กระทั่งรปภ.หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานเนี่ยเขามีศิลปะในการพูดนะฮะเขา เขามีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะกุลีกูจอถามไถ่ใช้ศัพท์ใช้คำพูดที่เป็นและเหมาะสมเนี่ยคนแบบนี้จะมีโอกาสเจริญเติบโตครับไปไหนใครก็ชอบใครก็ชื่นชม ดังนั้นการจะเป็นนักพูดที่ดีการเตรียมร่างกายก็เป็นอีกฐานหนึ่งสำหรับชีวิตจริงๆร่างกายของเราเนี่ยแม้ไม่ต้องเป็นนักพูดเขาก็ต้องดูแลดูแลอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราต้องก้าวเดินเนาะกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตหรือแม้กระทั่งวัยเกษียณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยร่างกายของเราสำคัญนะครับ ครั้งหนึ่งเคยฟังเรื่องราวนะฮะ ที่เขาสื่อสารกันบนโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ ท่านดาไลลามะบอกว่ามนุษย์เรานี่ก็แปลกนะ สมัยหนุ่มๆนี่ก็คือยังแข็งแรงนะฮะก็ทำมาหาเงินมากมายมหาศาลเลย โดยไม่ได้ห่วงใยร่างกายของตนเองเพื่อให้ได้เงินทองนั้นมานะครับซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่อะไรเต็มไปหมดเลย จนกระทั่งร่างกายมันไม่ไหวนะฮะถึงขั้นที่จะต้องแบบพังลงก็ต้องเข้าพักรักษาตัวใช่ไหมครับพอถึงนาทีนั้นก็ปรากฏว่า เงินทองข้าวของต่างๆที่เคยมีในอดีตขายให้หมดเลยเพื่อเอามารักษาตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกฉะนั้นครับเมื่อเราเราเราได้ยินเรื่องราวแบบนี้นะฮะมาจากบุคคลดังระดับโลกเนี่ยเราก็ต้องพึงระมัดระวัง ทีนี้ทำไมเรื่องของร่างกายจึงมาเกี่ยวข้องของการเป็นนักพูดที่ดีด้วยล่ะมันสำคัญมากๆนะครับเราคงไม่ไม่อยากจะเห็นผู้พูดหรือนักพูดหรือนักวิทยาอ่ะวิทยากรต่างๆเนี่ยที่เขาพูดจาไม่เพราะเพราะว่าร่างกายของเขานั้นไม่ดีถูกต้องไหมครับเมื่อเราต้องการที่จะเป็นนักพูดเป็นนักสื่อสารเนี่ยเราจึงต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ดังที่บอกนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นวิทยากรหรือนักพูดเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละยังอย่างไรก็แล้วแต่ร่างกายของเราอ่ะต้องแข็งแรงต้องดูดีนะฮะเพราะว่า แม้กระทั่งคำสุภาษิตโบราณเขายังบอกเลยว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐฉะนั้นเมื่อเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหมครับความคิดมันก็จะดีมันก็จะโลดแล่นเนาะดังนั้นการเป็นนักพูดที่ดีเนี่ยเขาจะบริหารด้วยการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำครับเพื่อพลังเสียงที่เข้มแข็ง คนที่ไม่เจ็บออดออดแอดแอดคนที่ร่างกายแข็งแรง firm fit นะฮะแต่ไม่ต้องถึงขั้นต้องใช้เงินมากมายนะครับจะต้องเป็น member อะไรที่มันแพงๆซื้ออุปกรณ์อะไรมันมากไม่ใช่ครับควบคุมอาหารเนาะ ครั้งหนึ่งได้เคยอ่านเจอในเรื่องของห้าอ่าเรื่องของอนะฮะห้าอดีมากๆเลยนะฮะห้าออันนี้มันตรงกับร่างกายของเรามากๆเลยอแรกเลยเนี่ยมาจากร่างกายของเราเองคือ อที่หนึ่งนะอารมณ์ เราต้องควบคุมอารมณ์นะครับเราจะต้องบริหารอารมณ์ โอ้ถ้าอารมณ์ของเราดีตลอดเวลานะมันจะสร้างภูมิต้านทานเฉยเลยแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ซะด้วยนะไปไหนทำอะไรใครๆก็ชอบเห็นไหมฮะอตัวแรกคือห้าอนะอตัวแรกก็คืออารมณ์อตัวที่สองก็คืออาหารเนาะเรา กินอะไรเข้าไปร่างกายเราก็จะเป็นแบบนั้นเราจึงต้องเลือกเลือกในการบริโภคนะฮะอตัวที่สองคืออาหารอต่อมาคืออากาศนะครับเราเราก็ต้องเลือกอากาศที่มันชื่นใจนะมันสดชื่นนะไม่ใช่ไปดมควันดมบุหรี่ดมอะไรอยู่ในที่อับชื้นอย่างเงี้ยฮะอต่อมาคือออากาศนะอต่อมาก็คืออุจจาระนะฮะก็คือการระบบขับถ่ายเราก็ต้องมีวินัยในการเข้าห้องน้ำนะครับทำภารกิจส่วนตัวเนี่ยให้เรียบร้อยอตัวสุดท้ายนี่แหละฮะมันเป็นตัวเสริมสร้างครอบคลุมมากๆคืออออกกำลังกายครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยบริหารเวลาสักหนึ่งชั่วโมงดูแลร่างกายหัวจดเท้าออกกำลังกายนะครับไม่ต้องแพงแต่ก็ให้เหงื่อออกให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนนะเมื่อเราดูแลแบบนี้นะครับภูมิต้านทานก็มีโรคร้ายก็ไม่มาฉะนั้นห้าอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะฮะในเรื่องของอาหารในเรื่องของอากาศในเรื่องของดูแลการขับถ่ายอุจจาระแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเมื่อเป็นแบบนี้นักพูดท่านนี้ร่างกายดูดีแน่ๆครับพอออกกำลังกายเป็นประจำร่างกายดูดีสุขภาพแข็งแรงพลังเสียงเข้มแข็งฮะพลังเสียงเป็นส่วนสำคัญนะครับอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการรับรู้ของมนุษย์เพราะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากท่าทาง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากพลังเสียงเจ็ดคำอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากถ้อยคำหรือเนื้อคำที่เราจะพูดฉะนั้น เนื้อหามาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังเสียงมีพลังมีอำนาจถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่าทาง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมารวมกันเดะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่รับรู้จากตัวเราเห็นไหมครับต่อมาครับนักพูดที่ดีเนี่ยเราต้องเตรียมร่างกายด้วยการควบคุมน้ำหนักนะครับเพื่อไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นการเป็นนักพูดเนี่ยหากป่วยบ่อยๆนะก็จะเป็นนักพูดที่ไม่มีคุณภาพครับ เวลาได้รับการติดต่อให้ไปบรรยายเอาป่วยหลอดลมอักเสบเสียงแหบน้ำมูกไหลไข้ขึ้นเสร็จเลยนะฮะฉะนั้นวิทยากรเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองมากๆเลยนะครับซึ่งตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเนี่ยเมื่อสักเกือบสิบห้าปีที่แล้วก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะสมัยนั้นก็ยังเป็นผู้ดื่มอยู่นะฮะค่ำคืนก็มีโอกาสที่จะไปปาร์ตี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นต้องบรรยายที่กาญจนบุรีนะครับเกิดปัญหาขึ้นมาไม่สามารถบรรยายได้นะครับก็ได้รับการตำหนิแล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงของการเป็นวิทยากรในยุคนั้นนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตำหนิแล้วก็แนะนำว่าต่อไปไม่ได้นะครับการที่จะให้ความรู้ผู้คนต้องดูแลร่างกายครับ ต่อมาครับนักพูดที่ดีเขาจะดื่มน้ำอุณหภูมิปกตินะฮะเขาจะไม่ดื่มน้ำเย็นจัดจะไม่ดื่มน้ำร้อนจัดครับ การดื่มน้ำอุณหภูมิปกติ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับเพราะว่าร่างกายของเราจะต้องมีน้ำนะฮะเป็นส่วนสำคัญมากๆในร่างกายดังนั้นการจิบน้ำการดื่มน้ำการบริโภคน้ำอุณหภูมิปกติอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนะครับดังนั้นนักพูดที่ดีระหว่างบรรยายเขาจะไม่ดื่มน้ำแบบอัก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 แต่เขาจะจิบน้ำแต่นั้นในการดำเนินชีวิตเนี่ยเขาจะดื่มน้ำอุณหภูมิปกติกันนะครับหลีกเลี่ยงน้ำเย็นนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่มันมันก็ค่อนข้างมีอันตรายต่อภายในร่างกายนะเย็นจัดๆนะฮะร้อนมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับดังนั้นครับนี่คือเรื่องของการดื่มการบริโภคครับ ต่อมาให้ความสำคัญนะครับกับหลอดลมของเรา ระบบเสียงของเรา เรื่องของการหายใจของเราลมหายใจ หายใจเข้าออกลึกๆนะฮะผ่อนคลายเนี่ยการที่ให้ความสำคัญการฝึกหายใจนะครับการควบคุมเสียงนะครับโทนเสียงสูงเสียงต่ำเสียงเข้มเสียงอ่อนเสียงแหลมเสียงกลางเนี่ยนะฮะมีส่วนสำคัญต่อการรับรู้ครับ หลอดลมของเรานี่เนี่ยมีคุณค่ามากๆเลยนะฮะถ้าหลอดลมพังนะฮะหลอดเสียงพังอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงจบหมดเลยนะครับดังนั้นครับเมื่อเราต้องการเป็นนักพูดที่ดีนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับหลอดลมของเราครับเสียงของเราครับระบบการหายใจของเราครับสิ่งเหล่านี้ฝึกได้นะฮะใน YouTube ในหนังสือเสียงรวมถึงครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็ให้ความรู้เรื่องพวกนี้ไว้เยอะแยะทีเดียวนะครับต่อมาการเป็นนักพูดที่ดีต้องบริหารเวลาในการนั่งสมาธิครับการฝึกจิตเพื่อกำหนดความรู้สึกฮะ คนที่นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำร่างกายจะแข็งแรงนะครับ ท่านสังเกตผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้นะ เขาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกจิตนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องเอ่อเป็นพุทธศาสนานะฮะ เป็นศาสนาไหนก็ได้การอยู่เงียบๆการนั่งนิ่งๆการทบทวนเรื่องราวแบบสร้างสรรค์การคิดถึงสิ่งที่จะปรากฏแบบสร้างสรรค์ส่งเสริมและก็สนับสนุน การฝึกจิตให้นิ่ง คิดแต่เรื่องราวดีๆ หลังจากนั้นก็ดูแลร่างกายของเรา แบบนี้ครับจะทำให้เราเป็นนักพูดที่ทรงคุณภาพ ผู้ที่มีร่างกายที่ดีเนี่ยจะทำให้มีพลังในการพูดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดหรือหรือสถานการณ์อะไรเมื่อร่างกายมีความพร้อมมีการเชิญผู้ฉุกเฉินเจอสถานการณ์อะไรที่ต้องแก้ไขด้วยวาจาบุคคลเหล่านี้ครับจะสามารถรวบรวมเรียบเรียงร้อยเรียงนะฮะเพื่อพูดคุยสนทนาเจรจาหาทางแก้ไขปัญหาได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ ร่างกายที่พร้อม และจิตที่ดีสองสิ่งนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยขยับตัวขึ้น มีแนวทางมากขึ้น มีวิธีการหลักการมากขึ้นพร้อมในการที่จะแบ่งปันเหมือนผู้คนที่มีวิชาการอยู่ในจิตใจมีแนวคิดต่างๆอยู่ในจิตใจนะครับ พอวิชาการที่มีแนวทางที่มีวิถีทางที่มีข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มีแล้วร่างกายของเรามีความพร้อมมากๆเลยในการที่จะแบ่งปันออกไปนะฮะแน่นอนครับนักพูดเหล่านี้ก็จะได้รับการพูดถึงมีการกล่าวขวัญถึงและทุกคนก็อยากจะทำการค้าด้วยทำธุรกิจด้วย หลายคนอยากติดต่อสื่อสารกับผู้คนที่มีบุคลิกลักษณะที่ดีร่างกายที่ดีจิตใจที่ดีพลังเสียงที่ดีเห็นไหมครับดังนั้นครับ จากคลิปเสียงหนังสือเสียงก่อนหน้านี้นั้นน่ะนั่นคือในเรื่องของการเตรียมจิตใจใช่ไหมครับพอจิตใจดีแล้วมาร่างกายดีใช่ไหมครับต่อไปพอเนื้อหาของเราดีเนี่ยแนวทางต่างๆของเราสื่อสารได้ดีการติดต่อการพูดการสนทนาเสวนาเจรจาในครั้งนั้นๆก็จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ครับ จะเห็นได้ว่าร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นการเป็นนักพูดที่ดีสร้างได้การพูดดีฝึกได้ครับการพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับย้ำอยู่เสมอว่าทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังนะครับพูดถึงสิ่งใดบ่อยๆท้ายที่สุดย่อมได้สิ่งนั้นมาครอบครองการมีหลักในการพูดทำให้เกิดคุณประโยชน์ทั้งแก่ตนเองครอบครัวสังคมและก็ชุมชนเมืองและก็ประเทศชาติเห็นไหมครับในขณะเดียวกันเราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมากมายแต่เราฝึกพูดด้วยตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นพูดผ่านโทรศัพท์มือถือหลายท่านก็อาจจะไลฟ์ผ่าน TikTok ไลฟ์ในเพจ Facebook นะฮะหรืออื่นๆมากมายหรือหรือแม้กระทั่งการประชุมกลุ่มต่างๆในธุรกิจของเราปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าน Zoom นะฮะในเรื่องของ ไลน์กลุ่มเนี่ยเราต้องพูดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วในระหว่างที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมครับร่างกายของเราของเราเนี่ยมันแข็งแรงไงร่างกายของเราเนี่ยมัน fit and firm เนาะร่างกายของเราเนี่ยมันรู้สึกโอ้โหมันคล่องตัวมันกระฉับกระเฉงมันกระตือรือร้นนะฮะมันทรงพลังมันมีเสน่ห์แบบนี้แหละครับการเป็นนักพูดเนี่ยก็จะทำให้เรามีความสุขในฐานะของการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้สังคมอยู่ตลอดเวลาทุกท่านครับนี่คือเรื่องราวดีๆของหนังสือเสียงเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี อี พี สอง การเตรียมร่างกายโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบ่งเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนในสังคมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในหนังสือเสียง อี พี ที่สามในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ